เป็นวันที่ต้องบอกว่า เราคนไทยเองก็รู้สึกภูมิใจนะครับผมที่ได้เกิดมาบนผืนแผ่นดินไทยนะครับที่มีแม่ของแผ่นดินที่ ทรงทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติของเรามากขนาดนี้นะครับผม ภูมิใจมากภูมิใจไหมครับ ภูมิใจนะครับผมวันนี้ก็มาร่วมกันใส่เสื้อฟ้านะครับผมพาแม่เที่ยว พาแม่เที่ยวหรือว่าแม่พาลูกเที่ยวเนี่ย หลายๆคนก็วันนี้พาคุณแม่มาเที่ยวหลายๆคนก็มีที่คุณลูกพาคุณแม่มาเที่ยวด้วยนะครับผมวันนี้ก็ตัวผมเองฮะ ก็พาคุณแม่มาเที่ยวด้วยเช่นกันนะครับผมเอาล่ะยังไม่พอพอยัง อยากสนุกกันต่อไหม เพลงนี้ทีเด็ดเลยเพลงนี้นี่แย่งกับพี่ฮั่นมาเมื่อกี้นี้ นะครับคือตอนแรกเนี่ยมันมีเพลงหนึ่งเมื่อกี้นี้มีเพลงที่ที่พี่ฮั่นเขาโชว์อย่างเงี้ยเพลงอะไรนะ คืนนี้อยากได้กี่ครั้ง ตอนแรกผมบอกพี่ฮั่นพี่ฮั่นครับเพลงนี้ผมขอเถอะพี่ฮั่นมีเพลงเร็วเยอะแล้ว ผมมีเพลงเร็วน้อย พี่ฮั่นบอกว่าอะไรบ้างเฮ้ยเพลงนี้มันเพลงของพี่นะเว้ย เพลงของพี่อะไรวะเพลงของพี่ชินไม่ใช่เหรอ ไม่ก็เขาจำเป้าพี่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย แซวแซวพี่ฮั่นแซวพี่ฮั่นนะครับผมก็เป็นพี่ชายที่ เก่งมากผมชอบในการเต้นแล้วก็ความ entertain ของพี่ฮั่นมากๆครับแต่ว่าเพลงนี้ครับผมสามารถแย่งมาได้จากพี่ชายผมและผมภูมิใจมากๆที่จะให้ทุกคนได้มาสนุกร่วมกันกับเพลงเพลงนี้ แป๊บเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอนั้นโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะรีบมากไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม ก็เลยแกล้งทำทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นมาดูใช่ไหม ก็เธอมาขอเบอร์โทรเขาทางแล้วเอออยากบอกกันเลยที่บ้านก็รีบโทรหา มา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายจากแต่แต่ต้องให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า มา ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ดูเอาฝากไฟใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรก เห็นหน้า ฝากให้กับฉั นะหัวใจของเธอและเบอร์โทรโอ้โอ้โอ้ ใจคงขาดดี ว่าเธอโดนซิ้วก็มีมือดีส่งไป รักแรกของฉันไม่รู้มีอีกเมื่อไร เอาใจแลกใจยังดีไว้ก่อนและดีพร้อมๆกันครับนะ เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียง น่ารักมากอ้าวแต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรก เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอและเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้ ขอเสียงคนน่ารักหน่อยแล้ว เอาเตรียมตัว เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสาย แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า เขาบริการรับฝาก หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรก เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอและเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้ เอาสุดท้ายแล้วมาช่วยกันแล้ว เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสาย แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรก เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอและเบอร์โทร โอ้โอ้ ขอบคุณครับผม ขอเชิญกับแดนเซอร์ผมอีกครั้งหนึ่งผม ขอบคุณครับ